เมื่อคืนฉันฝันว่าเดินเข้าไปในโรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเข้ามาตอนไหนรู้แค่ว่าข้างในมันเงียบผิดปกติ ไฟแชนเดเลียสวยมากนะสว่างแต่ให้ความรู้สึกเย็นๆแปลกๆ เหมือนสถานที่ที่ควรมีคนแต่กลับไม่มีใครอยู่เลย ฉันเดินเข้าไปกลางห้องโถงแล้วก็เห็นยายแก่คนหนึ่ง ตัวเล็กหลังค่อมถือไม้เท้ายืนอยู่ตรงกลางพอดี ตอนแรกยายหันหลังให้ฉันยังคิดว่าอาจเป็นแขกหรือพนักงานเก่าๆ แต่จู่ๆยายก็หันมา หันมาพร้อมรอยยิ้มที่ไม่ควรจะเป็นรอยยิ้ม ฟันยิ้มกว้างตาแข็งๆมองตรงมาที่ฉันเหมือนรู้ว่าฉันยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนั้นคือขนลุกทั้งตัว ไม่กล้าขยับไม่กล้าพูด ยายไม่ได้เดินเข้ามานะแค่ยืนค่อมๆจ้องแล้วก็ยิ้ม เหมือนกำลังสนุกกับการเห็นฉันกลัว ฉันจำได้ว่าคิดในฝันว่า นี่ไม่ใช่โรงแรมแล้ว นี่คือที่ของยาย ก่อนที่ยายจะพูดอะไรสักคำ ฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ความรู้สึกตอนสบตานั่นยังติดอยู่ เหมือนยายยังยืนอยู่ตรงนั้น แค่รอให้ฉันหลับแล้วกลับไปเจออีกครั้ง